ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรัก สิบสอง ราศีค่ะ จะเป็นของชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ คุณสามารถดูได้ตามดาวจันทร์ ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ หรือจะดูลัคนาก็ได้นะคะ ดวงในคลิปนี้เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ในคลิปนี้ เอ่อ ดูได้ทุกสถานะค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบ หรือจะเป็นชาวสองก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกับกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทั้งผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ กวางเปิดไพ่พลังงานหลักขึ้นมาค่ะ กวางใช้ไพ่ทัศมหายุคนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ใหม่ที่กวางกำลังเรียนอยู่ณตอนนี้ค่ะอ่ะ ใบแรกขึ้นมาค่ะ เขาเขียนว่าขันตินะคะ ขันติคือความอดทน ความอดกลั้นนะคะ อย่างเช่น ถ้ามีใครมายั่วยุคุณ นินทาคุณ ก็แค่แบบเพิกเฉย ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปมีอารมณ์กับสิ่งนั้นๆนะคะ อดทนอดกลั้นให้ได้มากที่สุด แล้วคุณจะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างดีนะคะอ่ะ นี่ก็คือพลังงานหลักเนาะ คราวนี้เรามาดูไพ่ทาโร่กันค่ะว่าเอ่อไพ่ทาโร่จะบอกเรื่องราวความรักของคุณอย่างไรบ้างนะคะ ทำไมถึงต้องมีขันตินะ ใบแรกค่ะเป็นไพ่ห้าถ้วยค่ะ ห้าถ้วยเนี่ยแสดงถึงความผิดหวังนะคะ เอ่อ ความไม่ได้ดั่งใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการงานการเงินด้วยก็ได้นะคะ ทำให้คุณคิดเยอะคิดมากนะคะ แล้วก็เอ่อ มาคิดวนเนี่ยอยู่ในหัวอยู่ตลอดเวลาอะไรแบบนี้นะคะ อืม เราก็ไม่สามารถที่จะ move on ได้นะคะ หรือคุณเนี่ยไปเจอใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เขาอ่ะไม่สามารถ move on จากแฟนเก่าได้ อืม เออ มันก็ เอ่อ ทำให้เราต้องอดทนอดกลั้นนะคะ เออ รู้ทั้งรู้อยู่เต็มอกนะคะ แต่ก็ต้องอดทนอดกลั้นนะ ต่อมาค่ะ มีไพ่ Empress ค่ะ สี่เหรียญนะคะ แล้วก็ตามด้วย The Star ค่ะ อืม แล้วก็ไพ่ สี่ไม้ไปด้วยเลยละกันนะคะ กวางมองว่าสิ่งหนึ่งที่เอ่อเห็นจากไพ่ก็คือ เป้าหมายในชีวิตอะเริ่มไม่เหมือนกันนะคะ เอ่อตัวคุณเนี่ยอาจจะอยากจะมีครอบครัวที่มั่นคงสมบูรณ์แบบนะคะ คิดไว้แล้วว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่ แล้วก็พยายามวางแผนชีวิตนะคะ แต่ว่าทำไปทำมาเขามาบอกกับคุณว่ายังไม่พร้อม ยังอยากอยู่คนเดียวอยู่ ยังไม่พร้อมที่จะ move in ยังไม่พร้อมที่จะย้ายบ้าน ยังไม่พร้อมที่จะไปเจอพ่อเจอแม่เธอ ยังไม่พร้อมนะ เออ หลายคำนะ แล้วก็ย้ำอยู่นั่นแหละว่าคำว่าไม่พร้อม ไม่พร้อม ไม่พร้อมมันนะคะ ก็อาจจะทำให้คุณช็อกนะคะ เนี่ย คุณช็อก อืม ก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะเป็นสิ่งที่ตั้งใจ สิ่งที่แพลนเอาไว้นะคะ อืม หรือบางคนเนี่ย อืม อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แล้วก็ไม่ชัดเจนมาเป็นระยะเวลานานแล้ว ห้าเดือนก็แล้ว หกเดือนก็แล้ว ปีหนึ่งก็แล้วนะคะ อืม มันก็ทำให้เราอะเสียเวลา เอ่อ แล้วคุณอาจจะไปรู้มาทีหลังอะค่ะว่าไอ้การที่เธออะไม่เป็นอะไรกับฉันก็เพราะว่าเธอน่ะมีครอบครัวอยู่แล้วนะ แต่เธออะไม่อยากให้ฉันไป เธออยากจะกักฉันไว้ อืม นะคะ ไพ่ห้าถ้วยนี้ก็อาจจะเป็นไพ่ของคุณก็ได้ที่คุณรู้สึกเซ็ง รู้สึกผิดหวังในสิ่งที่เขาทำกับเรา โอ้โห แสนจะไว้ใจ แต่ทำไมทำกับนี้ ทำกับเราแบบนี้ เฮิร์ตมาก พยายามที่จะ เอ่อ move on แต่ก็ move on ไม่ได้สักทีนะ เพราะมันเป็นอะไรที่รู้สึก broken heart มากๆนะคะ อืม <laughs> ขอโทษด้วยค่ะ เอ่อ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีกุมนะคะ The Star ก็คือชาวราศีกุมนะ เออ เราแพลนอะไรไว้เยอะแยะเนาะ แล้วอยู่ๆนะ มาบอกเราว่า เธอ เราอยากอยู่คนเดียว เอ้า เออ เป็นอะไรอ่ะ หล่อนเป็นอะไรอ่ะ กินยาผิดสำแดงหรือเปล่า คบกันมาตั้งนาน แล้วอยู่ๆมาบอกว่าอยากอยู่คนเดียว ต่อมาค่ะ สองถ้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วย King of Swords นะคะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมก็มีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ สามารถเช็ควันที่แล้วก็ดูราศีคร่าวๆนะ เออ ได้ด้านล่างค่ะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ดูท่าท่ามีไพ่สองถ้วยขึ้นมา เออ นั่นหมายถึงว่าตัวคุณก็ไม่อยากที่จะยอมแพ้กับเขาคนนี้นะ ก็ยังรู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่อยู่ เออ นะ หรือไม่นะคะ ถึงเขาอาจจะบอกว่าอยากอยู่คนเดียว ไม่อยากไปต่อ แต่เขาก็มาบอกว่า เธอคือคนที่ใช่สำหรับฉัน ออกแนวขายฝันเนาะ เออ อ้าวไหนบอกว่าอยากอยู่คนเดียวไง เออ แล้วมาบอกว่า บอกว่า บอกเราเป็นคนที่ใช่ กักหรือเปล่า เออ สิ่งที่กวางพูดนะคะ มันสามารถสลับฝั่งกันได้นะ แต่ว่ากวางจะเล่าอ่ะไปแค่ฝั่งเดียวนะคะ ถ้าเล่าทั้งสองฝั่งเลยกวางนะ งงหัวชนฝาไปเลยนะคะ ดังนั้นกวางให้สลับกันเอาเองนะ อืม นะคะ เออ เนี่ย ไพ่สองถ้วยเนี่ย มันอาจจะหมายถึงว่า เมื่อคุณคบกันมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วอะ เหมือนความรักอะไรแบบเนี้ย มันเริ่มไม่ ไม่เท่าเทียมกันละ เหมือนว่าเรารักเขามาก แต่เขาเนี่ยรักเราน้อยลง ทุกๆอย่างมีแต่ความเคยชิน กินข้าวก็โอเคมาตรงเวลา เวลา good night ก็คือ good night เออ แต่ว่ามันไม่มี feeling อ่ะ นึกออกปะ เออ คือ คือส่งสารมานะ โอเค good morning แต่ว่าไม่มี feeling อ่ะ ทุกอย่างมันเป็นความเคยชินอะไรแบบเนี้ยนะคะ อืม นะ เอ่อ คุณกับเขาอาจจะแบบแยกกันไม่ออกก็ได้นะ คือหมายถึงขาดกันไม่ได้นะคะ นะ ต้องการกันและกันอยู่ เออ แต่ว่าการ treat กัน การปฏิบัติกันมันจะดูแปลกๆนิดนึง เหมือนแบบบางวันก็คนรัก บางวันก็ไม่ใช่คนรักอะไรแบบเนี้ย นะคะ โอ้ ดูไพ่เลยบอกว่าอะไร ขันติค่ะ ขันติ นะ อดทนอดกลั้นต่อสิ่งยั่วยุนะคะ อดทนอดกลั้นต่อสถานการณ์ต่างๆที่เลวร้าย แล้วเราจะผ่านพ้นมันไปได้ อ่า อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ ไพ่สี่ดาบนะคะ แล้วก็ตามด้วย King of Pentacles ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินด้วยกันเองเหรอ เออ มังสี ราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันนะคะ คิดเยอะคิดมาก นิ่งกันทั้งสองฝ่าย ชอบเอาชนะกันและกันนะคะ อืม ความรักอย่าเอาชนะกันแบบนี้เลยค่ะ อืม มันไม่ มันไม่ดีหรอก มันบาดเจ็บทั้งคู่นะคะ มีอะไรก็พยายามพูดคุยกันนะคะ อืม เนี่ยบางคนนะ บางท่านเนี่ย ที่มาดูในคลิปนี้อ่ะ อาจจะมีแบบเลิกลากันไปแล้วก็มีนะ แต่ว่าก็ยังคงคิดถึงกันอยู่นะ ยังคงคิดถึงช่วงเวลาที่อยู่ร่วมกันว่า เฮ้ย ตอนนั้นมันก็ดีนะ เราเป็นคู่ที่ perfect match มากๆเลยอ่ะ เออ แต่เรามีการเอาชนะกัน มันทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไปต่อไม่ได้ ตอนนั้นเราไม่ได้ใช้ขันติ ตอนนั้นเราใช้แต่อารมณ์ มันก็เลยต้องแยกทางกันไป อืม แบบนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูเพิ่มเติมกันค่ะ ว่าความรักความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปเนาะ อืม กวางขอมาก่อนหนึ่งใบค่ะ The Moon ค่ะ แล้วก็อัศวินถือไม้นะคะ ตามด้วยเก้าไม้ค่ะ แล้วก็ Hierophant ค่ะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ย ยังคงไปได้นะ ไม่ใช่ว่าไปไม่ได้ ไปได้นะคะ อืม แต่ว่าตัวคุณนั้นน่ะ คุณก็ยังคงรู้สึกว่าเขาเหมือนเขามีกำแพงกั้นอยู่ เหมือนเข้าไม่ถึงเขา เออ หรืออาจจะเป็นตัวเขาที่รู้สึกได้ว่าเขาเข้าไม่ถึงคุณอีกแล้ว คุณเปลี่ยนไป อะไรแบบนี้นะคะ อืม ดังนั้นต้องมาพูดคุยกันเยอะๆนะ พูดคุยกันให้มากๆนะคะ เอ่อ ส่วนคนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ กวางคิดว่ายังคงไม่ชัดเจนอยู่ เป็นความสัมพันธ์ที่ คาราคาซังเลยแหละ นะ เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เออ ยังหาทางออกไม่ได้จะเท่าไหร่ แต่คนมีคู่อ่ะ ยังพอไหวอยู่ นะคะ ยังพอไหวอยู่ ไพ่ Hierophant คือไพ่ของการให้อภัย เรื่องบางเรื่องอ่ะ เรา อาจจะให้อภัยเขาก็ได้นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณค่ะ อืม ไพ่ The Sun ค่ะ สำหรับความสัมพันธ์ที่มี น้องน้อยและมีลูกและ เอาลูกมาเป็นกาวใจนะคะ เอาลูกมาเป็นกาวใจ ส่วน เอ่อ ความสัมพันธ์ทั่วไปนะคะ ทั่วไป กวางคิดว่า มันจะดีขึ้น นะ มันจะดีขึ้น ถ้าคุณใช้ขันติ ถ้าคุณรอเวลา นะคะ ไม่พยายามที่จะเอาชนะกัน ไม่ดื้อดึงกันนะคะ มันจะดีขึ้น เพราะว่าไพ่เดอะซันเป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับ เป็นไพ่ของแสงสว่าง เออ ถ้าณตอนนี้คุณรู้สึกว่าโหยความสัมพันธ์มันมืดมนเหลือเกินนะเธอจ๋า The Sun มาให้แล้วค่ะ The Sun คือแสงของพระอาทิตย์มาให้แล้ว อืม นะคะ คุณจะเห็นทางสว่าง นะคะ ทางสว่างเนี้ย ก็คือเป็นทางสว่างที่คุณรู้ว่าจะทำอย่างไรดี จะจัดการกับความสัมพันธ์นี้ไปในทิศทางไหน A B C D แบบนี้ค่ะ อืม ต่อมาค่ะ ไพ่เดวิลค่ะ แล้วก็ไพ่ เก้าดาบค่ะ ใครที่มีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนะคะ นะ ไปเจอใครเขามีเจ้าของแล้ว มีแฟนแล้วนะคะ กวางบอกเลยค่ะ ความสัมพันธ์เนี้ยคุณจะต้องปวดหัวไปอีกนาน ปวดหัวไปอีกนาน เขาจะยื้อคุณอยู่ในความสัมพันธ์ นะคะ แต่ถามว่าเขาเลือกใคร เขาเลือกครอบครัวของเขา อืม คนที่เสียใจน้ำตาตกในคือตัวคุณนะ ดังนั้นเนี่ยระวังนะ ระวัง ถ้าออกได้ ถ้ารีบออกก็ออกค่ะ ต่อมาค่ะ ไพ่ Chariot นะคะ แล้วก็ King of Cups เห็นไหม Chariot King of Cups ค่ะ เขาบอกว่าเขารักคุณนะ เขาพยายามที่จะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ จำไพ่ได้ไหมว่ามีไพ่สองถ้วยในสถานการณ์ความรักที่กวางอ่านไป ต่างคนต่างเชื่อว่าเป็น เนื้อคู่อะ ต่างคนต่างเชื่อว่า เธอกับฉันแมทช์กันน่ะ เธอ เธอเข้าใจฉัน ฉันเข้าใจเธอ เออ บนโลกใบนี้ไม่มีใครรับเธอได้นอกจากฉัน <laughs> นะ ในอารมณ์นี้ อืม เขาก็ยังคงรักคุณอยู่ เขาก็อยากทำหน้าที่ เอ่อ หน้าที่ของเขาที่เป็นแฟนที่ดีอย่างเงี้ยต่อไป อืม นะคะ แม้จะแตกต่างกัน แต่เขาอยากได้รับโอกาสในการที่จะ เรียนรู้ความแตกต่าง ดังนั้นกว่าเขาจะเรียนรู้เนี่ย มันไม่ได้เรียนรู้ปุ๊บปั๊บเนาะ เออ กว่าเราคนนึงจะเปลี่ยนแปลง มันไม่ได้แบบว่า โอเค ดีดนิ้วปุ๊บ เปลี่ยนปั๊บ โอ้โห อันนั้นไม่ใช่ละ นั้นต้องเป็น เออ เมจิกละ อ๋อ อย่าลืมค่ะ ต้องใช้ขันตินะ ในเดือนนี้ ไม่ว่าคุณจะทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ ชาวพฤษภต้องใช้ขันติให้มากๆนะคะ อย่าหลุดเด้อ อ่ะ lover นะคะ อืม ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ยังกลับมาใส่ปิ้งในอยู่เหมือนเดิม นะ กลับมาจูนกันได้เหมือนเดิมนะคะ อืม ต่อมาค่ะ สามไม้ค่ะ อืม นะ พยายามกันไปค่ะ พยายามกันไป แล้วก็ Nine of Cups ค่ะ อ่า ความคิดของเขาอ่ะ เขาพยายามเชื่อมความสัมพันธ์นะ อ่ะ ดูจากรูปนะคะ รูปมันเป็นภูเขาสองอันใช่ไหม เออ เขาพยายามที่จะปีนเข้าไปหาคุณเนี่ย ก็คือพยายามเชื่อมความสัมพันธ์นะ เออ อาจจะต้องให้โอกาสเขาหน่อยนะคะ หรือไม่นะคะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่พยายามจะเชื่อมความสัมพันธ์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถือว่าเป็นเรื่องดีทั้งคู่ค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าต่างคนต่างยังรู้สึกมีกันและกันอยู่ เขาก็รักคุณ คุณก็รักเขา นะ ถ้ามันมีตรงนี้มันก็โอเค แต่ความรักอย่างเดียวไม่พอ ถูกไหม ความรักมันก็ต้องมีความเชื่อใจอีก โอ้ มีความให้เกียรติซึ่งกันและกันอีกนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณเป็นผู้ตัดสินนะคะ อ่ะ เดี๋ยวกวางขอไพ่ข้อความหน่อยนะคะ ข้อความ ข้อความจ้า ขอมาก่อนหนึ่งใบนะคะ เขาบอกว่าเขารู้ตัวว่าเขา ปฏิบัติกับคุณเนี่ยไม่แฟร์เลย นะคะ คุณไม่สมควรได้รับอะไรแบบนี้เลยด้วยซ้ำเขารู้สึกผิดมากๆนะคะ ใบต่อมานะคะ เขาบอกว่าเขาพยายามออกนอกกรอบนะคะ out of comfort zone นะคะ ตัวเขาเนี่ยพยายามออกนอก comfort zone มากๆเลยอะอืมพยายามที่จะ เอ่อมีคุณเนาะบางทีเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ติดครอบครัวก็ได้เนาะ เออติดครอบครัว แล้วก็ ครอบครัวก็อาจจะไม่ชอบคุณนะคะเขาก็เลยพยายามที่จะออกมาจาก comfort zone ตรงนั้นแล้วก็ทำเพื่อคุณคนเดียวก็ได้ อืมนะคะ อ่ะมาดูอีกหนึ่งใบนะขออีกหนึ่งใบจ้า หัวใจของเขาเนี่ยล็อกไว้เพียงคุณคนเดียวนะคะนะล็อกไว้แล้วไม่อยากที่จะมีคนอื่นนอกจากคุณแล้วนะคะอืมหรือคำนี้อาจจะเป็นของของคุณก็ได้ค่ะที่คุณ ล็อกหัวใจตัวเองเพื่อเขาอะไรแบบนี้นะคะอ่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับชาวพฤษภนะคะใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกวางนะคะก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เอ่อรายละเอียดที่กวางต้องการก็คือชื่อคุณแล้วก็ชื่อเขาเป็นชื่อเล่นนะคะการที่กวางมาทำ YouTube เนี่ยก็อยากให้ทุกคนได้เห็นหน้านะคะได้เอ่อรู้วิธีการอ่านไพ่ของกวางนะคะรู้ว่ามีตัวตนนะคะแล้วก็ข้อมูลของทุกท่านคือความลับนั่นคือสิ่งสำคัญของกวางมากๆนะคะ อ่ะกวางขออนุญาตไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามนะ